โรคตาที่พบบ่อยที่สุดทั้งในเด็กและผู้ใหญ่นะครับ ถ้ามีการอักเสบของลูกตาแล้วเราไปซื้อยาหยอดตาใช้เองแล้วมันไม่หาย มันจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ตากระตุกขวาร้ายซ้ายดีเป็นสัญญาณของโรคอะไรหรือไม่ อาหารเสริมที่เกี่ยวกับตามีผลดีกับลูกตาเราจริงหรือไม่ การตรวจสุขภาพตาประจำปีเนี่ยเป็นสิ่งที่แนะนำให้ทำนะครับ มีโรคตาอะไรไหม หรือว่ามีลักษณะของสิ่งตรวจพบบางอย่างนำไปสู่โรคตาบางอย่างได้หรือไม่
รู้แบบนี้ชีวิตเปลี่ยน พอดแคสต์สุขภาพดีที่เปลี่ยนชีวิตคุณ
ดวงตามีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตนะครับ มันเป็นเหมือนกับประตูนะครับในการรับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ทั้งภาพ ทั้งแสงสีต่างๆนานา เพราะฉะนั้นการมองเห็นภาพที่ดีคมชัดเป็นสิ่งที่สำคัญกับการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากครับ นอกเหนือจากการมองเห็นนะครับ ดวงตาแน่นอนว่าเราใช้เพื่ออ้างอิงนะครับ ก็คืออ้างอิงกับว่าวัตถุต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ในการหยิบจับในการเข้าไปถึงนะครับ ในการที่ว่าทรงตัวร่างกายเราให้ดีเนี่ยเราก็ต้องใช้ดวงตาในการควบคุมเป็นหลักครับผมโรคตาที่พบบ่อยที่สุดทั้งในเด็กและผู้ใหญ่นะครับ โรคตาในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะรู้สึก มีความสังเกตเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือการมองตาลูกของเรานะครับ ทั้งตาแดง ทั้งการติดเชื้อ ทั้งความที่มีตาบวมพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะพาลูกหลานมาตรวจตาเนี่ยเมื่อมีอาการทางตาได้ง่ายที่สุดก็คือตาแดงนะครับรองลงมาที่พบได้บ่อยในเด็กก็คือเรื่องของการมองเห็นว่าเห็นชัดหรือไม่ชัดเนี่ยบางทีก็ต้องรอให้เขาไปโรงเรียนนะครับ เช่นการมองกระดานชัดไหมไปโรงเรียนแล้วมีปัญหาในการเรียนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตั้งแต่เด็กเล็กๆเนี่ยเราสามารถสังเกตได้ว่าลูกสามารถจ้องตามสิ่งต่างๆที่เขาสนใจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนในเรื่องผู้ใหญ่เนี่ยแน่นอนเช่นกันสิ่งที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือตาแดงนะครับ เป็นการติดเชื้อ ไม่ว่าจะตาแดงจากการอักเสบ ตาแดงจากตากุ้งยิง หรือว่าตาแดงจากการอักเสบของตัวลูกตาจากการติดเชื้อก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย โรคในผู้ใหญ่ที่พบได้บ่อยก็คือโรคติดเชื้อ ตาแดงตากุ้งยิงนะครับ รองลงมาก็คือการมองเห็นเช่นกัน การมองเห็นในผู้ใหญ่เนี่ยบางทีต้องแบ่งตามอายุ ในผู้ใหญ่ที่อายุมากขึ้นเกิน 40 ปีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการมองใกล้ การมองจอคอม การอ่านหนังสือ การดูโทรศัพท์นะครับ ก็คือสายตาเปลี่ยนแปลงตามวัยที่บ้านเรามักจะเรียกกันว่าสายตายาวนะครับ ต่อมาก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการมองเห็นที่ไม่ชัด หรือว่าในผู้สูงอายุอาจจะเป็นเรื่องของต้อกระจกนะครับ ถ้ามีการอักเสบของลูกตาแล้วเราไปซื้อยาหยอดตาใช้เองแล้วมันไม่หาย มันจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วเกิดได้หลายสาเหตุ บางทีคิดว่าเราอาจจะใช้ยาไม่ถูกกับสิ่งที่เราเป็นนะครับ เช่นถ้าเรามีเรื่องของตาแดงตาติดเชื้อแล้วเราไปซื้อยาที่ลดอาการระคายเคือง หรือว่ายาที่ใช้ในการหดเส้นเลือดบางทีก็อาจจะไม่ได้ช่วยทำให้อาการดีขึ้น หรือถ้าในทางกลับกันเราไปเป็นโรคตาอักเสบ แต่เราไปซื้อยาฆ่าเชื้อมาหยอดเนี่ยมันอาจจะทำให้โรคตาอักเสบของเราไม่ทุเลาลงซ้ำร้ายบางทีอาจจะลุกลามเป็นมากขึ้นได้ครับ อาหารเสริมที่เกี่ยวกับตามีผลดีกับลูกตาเราจริงหรือไม่ นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำคนไข้ทุกคนว่าเรื่องของอาหารเสริมที่ใช้บำรุงสายตา เรื่องอาหารเสริมที่ใช้รักษาโรคตาทั้งหมดที่เคยผ่านหูผ่านตาที่เคยได้ยินมาทั้งหมดเนี่ย ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น เพราะว่าอาหารเสริมที่เห็นขายกันทั่วไปเนี่ยมักจะเป็นส่วนผสมของวิตามิน A นะครับ บางโฆษณาหรือว่าบางอาหารเสริมเนี่ยเขาก็จะใช้คำที่ยากขึ้น เช่นลูทีน ซีแซนทีน ซึ่งทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็คืออนุพันธ์หนึ่งของวิตามิน A ทั้งสิ้น วิตามิน A ช่วยในการมองเห็น ถ้าพูดถึงประโยคแค่คำนี้เป็นความจริงทุกคำ แต่ว่าวิตามิน A ช่วยให้การมองเห็นดีขึ้น หรือวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาคำนี้ไม่เป็นความจริง นะครับ ทำไมถึงกล่าวเช่นนั้น วิตามิน A ช่วยในการมองเห็นเป็นความจริง เพราะว่าถ้าเราขาดวิตามิน A เนี่ยเราไม่สามารถเห็นได้ การมองเห็นเราจะบกพร่อง เขาเรียกว่าภาวะขาดวิตามิน A ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถรับประทานอาหารได้ครบโดยที่ไม่ได้ขาดสารอาหาร เรามักจะไม่ขาดวิตามิน A วิตามิน A ช่วยในการมองเห็นเนี่ย เมื่อมันทำปฏิกิริยากับเซลล์ประสาทตาในตาเราแล้วเนี่ย มันสามารถกลับมาใช้ใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องการความเสริมเพื่อเพิ่มเติมให้มันดีขึ้น นะครับ ความหมายของคำว่าบำรุงคือการทำให้สิ่งที่ดีแล้วเนี่ยมันดียิ่งขึ้น หรือการทำให้สิ่งที่มันไม่ดีกลับมาดีเหมือนเดิม ซึ่งคำว่าวิตามิน A บำรุงสายตาเนี่ยมันไม่จริง นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าวิตามิน A ช่วยในการมองเห็นเป็นความจริง แต่เวลาเขาโฆษณาขายของหรือว่าวิตามิน A วิตามินต่างๆที่ช่วยในการบำรุงสายตาเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคการพูดหลีกเลี่ยง หรือว่าเทคนิคการที่จะทำให้เรารับรู้ในความหมายในอีกแบบหนึ่ง ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็บิดเบือนความเป็นจริงไปพอสมควรนะครับงั้นถามว่าถ้าเกิดเราจะแนะนำอาหารเสริมให้คนไข้กินเนี่ยแนะนำว่าทานอาหารให้ครบ5หมู่ ทานผักผลไม้ ทานสารที่มันมีสีเหลือง ทานที่มันมีเบต้าแคโรทีนโดยธรรมชาติ แค่นี้ก็เพียงพอนะครับ บางคนเนี่ยเราเป็นโรคตาบางอย่างซึ่งเรารักษาได้ แต่เราไปเชื่อในสิ่งที่มันไม่เป็นความจริง ทำให้เราเสียโอกาสในการรักษา แทนที่เราจะมีตาที่ดีขึ้น มีโรคที่เรารักษาได้ ทำให้ดีขึ้นได้เนี่ย เรากลับไปต้องเสียเงินเสียทอง ที่สำคัญที่สุดคือเสียโอกาสและเสียเวลานะครับ ในการทำในสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์ ซ้ำร้ายบางทีอาจจะทำให้เกิดโทษในร่างกายเราได้ด้วย ตากระตุกขวาร้ายซ้ายดีเป็นสัญญาณของโรคอะไรหรือไม่นะครับ ตากระตุกเนี่ยเปลือกต้องใช้คำว่าเปลือกตากระตุกเนี่ยไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายไม่ได้เป็นลางบอกเหตุของโรคร้าย ไม่ว่าจะเป็นลางทางไสยศาสตร์หรือว่าลางทางการแพทย์ใดๆนะครับ เปลือกตาเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่ใช้ในการหลับตาลืมตาบีบตาแน่นนะครับ เมื่อไหร่ที่มีความเสื่อมเกิดขึ้นนะครับ ปลายประสาทเหล่านี้มันอาจจะส่งกระแสประสาทที่ผิดพลาด ผมชอบเปรียบเทียบเหมือนกับไฟช็อตนะครับเหมือนกับส่งกระแสไฟช็อตที่มันผิดพลาดหรือว่าเราไม่ได้สั่งการให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันขยับโดยที่เราไม่ได้สั่ง พอขยับปุ๊บเนี่ยคนไข้เขาจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรกระตุกอยู่ที่เปลือกตาเราไม่ว่าจะเป็นเปลือกตาบนหรือเปลือกตาล่างก็ตามเวลากระตุกเนี่ยมันก็จะรู้สึกกระตุกเหมือนกับจิ๊บจิ๊บจิ๊บแล้วก็หายไปถ้าเป็นน้อยๆเป็นเส้นประสาทเล็กๆนะครับที่ทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กๆกระตุกส่วนใหญ่มักจะหายไปภายในเวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันกระตุกต่อเนื่องอาจจะเพราะว่าความเสื่อมของเส้นประสาทเหล่านี้เนี่ยมันต่อเนื่องกันนะครับมีเส้นประสาทเส้นหนึ่งเสื่อมแล้วก็อีกเส้นหนึ่งอาจจะเสื่อมตามมาทำให้รู้สึกว่าความกระตุกหรือว่าความที่มันมีการเคลื่อนไหวที่เราไม่ได้สั่งการเนี่ยมันเกิดต่อเนื่องกันนะครับ แนะนำเรื่องวิธีการดูแลรักษาดวงตาของเรานะครับ ง่ายที่สุดเลยคือการพัก การพักเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปนอนพักหรือเราต้องหยุดงานไปเที่ยวขนาดนั้นการพักของตาเราเนี่ยง่ายมากก็คือการหลับตา การหลับตาการมองไปไกลๆการเบรกจากสิ่งที่เรากำลังเพ่งกำลังจ้องกำลังทำงานอยู่แค่นี้ก็เป็นการพักตาแล้วนะครับผมมักจะมีสูตรที่เรียกว่า20 20 20ก็คือการมองไกลๆ20ฟุตนาน20วินาทีทุกๆ20นาทีนะครับก็คือแทนที่เราจะทำงานเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงเนี่ยเราก็ตั้งเวลาไว้ว่าทุก20นาทีเนี่ยเราต้องเบรกนะเบรกก็คือการมองไปไกลๆหรือการหลับตาพักนานแค่20วินาทีแค่นี้ก็เป็นการพักสายตาแล้วนะครับการตรวจสุขภาพตาประจำปีเนี่ยเป็นสิ่งที่แนะนำให้ทำนะครับเราจะได้มาดูกันว่า มีโรคตาอะไรไหมหรือว่ามีลักษณะของสิ่งตรวจพบบางอย่างที่จะเป็นนำไปสู่โรคตาบางอย่างได้หรือไม่หรือคนที่เป็นโรคนะครับเช่นโรคเบาหวานเนี่ยเป็นข้อแนะนำเลยว่าควรจะต้องตรวจตาประจำปีอย่างน้อย1ครั้งนะครับเพื่อตรวจหาว่ามีเบาหวานขึ้นตาหรือไม่การตรวจหาเบาหวานขึ้นตาเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะเราสามารถส่องเห็นตัวเส้นเลือดต่างๆที่เล็กๆที่อยู่ในจอประสาทตาเราซึ่งมันสามารถสะท้อนถึงเส้นเลือดต่างๆที่อยู่ในอวัยวะภายในของเราได้ในเบื้องต้นด้วยนะครับ และหากมีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาสุขภาพตาใดๆนะครับสามารถเข้ามาได้ที่ศูนย์ตาเฉพาะทางชั้น2โรงพยาบาลบางปะกอก9 International ครับ
รู้แบบนี้ชีวิตเปลี่ยน พอดแคสต์สุขภาพดีที่เปลี่ยนชีวิตคุณ